กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมวิชาดนตรีสากล EP นี้เราเจอกันเป็น EP ที่ 12 กันแล้วนะคะ เดี๋ยว EP นี้เนี่ย เราจะมาเริ่มต้นด้วยการทบทวนภาคทฤษฎีต่างๆกัน เพราะว่า EP นี้เนี่ยครูหนุ่ยจะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดท้ายบทกันนะคะเดี๋ยวเราไปทบทวนภาคทฤษฎีวิชาดนตรีกันเลยค่ะ
เข้าสู่กิจกรรมภาคทฤษฎีวิชาดนตรีกันนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือขึ้นมาหน้า 3 เลยลูก วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับองค์ประกอบทางดนตรีนะคะ องค์ประกอบทางดนตรีคืออะไรคะ องค์ประกอบทางดนตรีก็คือส่วนประกอบต่างๆ ที่นำมาร้อยเรียงกันจนเกิดเป็นหนึ่งบทเพลงนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูความหมายในแต่ละองค์ประกอบกันนะคะว่าแต่ละอย่างทำหน้าที่อะไร องค์ประกอบแรกนะคะคือ เสียงหรือว่าโทนนั่นเอง เสียงหรือโทนนะลูกหมายถึง อะไรก็ตามที่เรารับรู้ได้ด้วยหูนะคะ อะไรก็ตามที่เราได้ยิน เราจะเรียกสิ่งนั้นว่าเสียง ไม่ว่าจะเป็นเสียงขับร้อง เสียงธรรมชาติ หรือเสียงจากการบรรเลงดนตรีนะคะ ทีนี้เรามาดูคุณสมบัติของเสียงกัน ว่าเสียงแบ่งคุณสมบัติออกเป็นทั้งหมด 3 คุณสมบัติด้วยกันนะคะ คือ 1 เสียงจะต้องมีระดับเสียง ระดับเสียงก็คือความสูงต่ำของเสียงนั่นเองนะคะ และ 2 เสียงจะต้องมีค่าความยาวของเสียง ค่าความยาวของเสียงเราจะนับเป็นจังหวะ 2 จังหวะ 4 จังหวะ 1 จังหวะนะคะ และสุดท้ายต้องมีความดังเบาของเสียง นี่คือคุณสมบัติของเสียงนะคะ ต่อไป จังหวะหรือริทึมนะคะ จังหวะหรือริทึมคือ อัตราความเร็วที่เคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างสม่ำเสมอ ช้าก็ช้าอย่างสม่ำเสมอ เร็วก็เร็วอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะคะ ซึ่ง ความช้าเร็วของจังหวะเราจะกำหนดเขาด้วย tempo หรือศัพท์สังคีตนะที่เกี่ยวข้องกับจังหวะนั่นเองนะคะ ต่อไป 3 ค่ะทำนอง ทำนองคืออะไรคะ ทำนองคือระดับเสียงสูง ต่ำ สั้น ยาว เบา ดัง นำมาร้อยเรียงกันอย่างเป็นระบบ ทำนองนะคะจะเป็นองค์ประกอบทางดนตรีที่ง่ายต่อการจดจำมากที่สุด ทำนองในแต่ละลักษณะจะมีความหลากหลายแตกต่างกันออกไปตามโครงสร้างของบทเพลงนั่นเอง อย่างเช่น เพลงแนวลูกทุ่ง เพลงแนวแจ๊ส เพลงแนวบลู เพลงแนวป๊อปนะคะ ในแนวเพลงแต่ละชนิดก็จะมีความแตกต่างของทำนองกันออกไปนะลูกนะ ต่อไปเสียงประสานค่ะ เสียงประสานหรือ harmony หมายถึง เครื่องดนตรีหรือเสียงขับร้องนะคะที่ มีระดับเสียงที่แตกต่างกันออกมา มีความกลมกลืนสอดคล้อง มีสัดส่วนน้ำหนักของเครื่องดนตรีหรือของการ ขับร้องที่ดังเบาต่างกัน ทำให้เกิดความไพเราะงดงาม และก็เข้ากับแนวเพลงของเรานะคะ อย่างเช่น ถ้าเราพูดถึงเรื่องของการขับร้อง เสียงประสานก็คือการ ร้องเสียงประสานนำเสียงหลายๆโทนมาร้อง ขับกล่อมให้มันมีความกลมกลืนกันนะคะ อย่างเช่นเสียงสูง เสียงกลาง เสียงต่ำ ร้องคนละลายแล้วให้มันสอดคล้องกัน แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการบรรเลงดนตรีก็คือการเอาเครื่องดนตรีต่างชนิดกันนำมาบรรเลงกันให้มีความกลมกลืนกันนั่นเอง นะคะ ไปองค์ประกอบสุดท้ายค่ะคือคีตลักษณ์หรือฟอร์ม คีตลักษณ์คืออะไรคะ คีตลักษณ์คือรูปแบบของบทเพลงนั่นเองค่ะ ซึ่งรูปแบบของบทเพลงจะเป็นโครงสร้างที่จะทำให้ผู้ประพันธ์เพลงสามารถบ่งบอกถึงแนวเพลงนั้นๆได้นะคะว่าเพลงแต่ละแนวเพลงจะเกิดจากคีตลักษณ์ในแต่ละประเภทนั่นเอง ศัพท์สังคีตทางดนตรี ศัพท์สังคีตคืออะไรคะ ศัพท์สังคีตก็คือ คำศัพท์ที่เราใช้ในทางดนตรีนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับการ ควบคุมความช้าเร็วของบทเพลง ความดังเบาของบทเพลง เครื่องหมายสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ คำศัพท์สังคีตเด็กๆจะได้พบเจอกันในทุกบทเพลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบทเพลงประเภทไหน เราต้องเจอกับศัพท์สังคีตทั้งนั้นเลย แต่เราจะไปรู้จักกับคำศัพท์สังคีตในแต่ละหมวดหมู่กันนะคะ ศัพท์สังคีตเราจะแบ่งออกเป็นหลายๆหมวดหมู่เลยนะลูก แต่ว่าในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่6เนี่ยเราจะเรียนเพียงแค่4หมวดหมู่แค่นั้นก่อนนะคะ อันแรกเลยคือศัพท์สังคีตที่เกี่ยวกับความช้าเร็วของจังหวะ มีอะไรบ้างคะ มี1 Largo Largo แปลว่าช้ามากๆเลย แล้วก็ Adagio Adagio ก็จะเร็วขึ้นมานิดนึง แล้วก็มีอะไรอีกคะ Andante Andantino Moderato Allegretto นะคะ ต่างๆ นานาเป็น คำศัพท์ที่แสดงความช้าเร็วของจังหวะหรือความช้าเร็วของบทเพลง หมวดหมู่ที่2เลยคือการแสดงถึงความดังเบาของเสียงหมายความว่ายังไง หมายความบทเพลงแต่ละท่อนเนี่ยเขาจะมี ศัพท์สังคีตบัญญัติไว้ว่าห้องที่1ถึงห้องที่3ดังเท่านี้ แล้วก็ลดความดังลงมา แล้วก็เบา แล้วก็ดังเพื่อให้บทเพลงเนี่ยมันมีความมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูคำศัพท์แรกกันดีกว่านะคะ คือ fortissimo fortissimo แปลว่าดังมาก ย่อด้วยตัว ff นะคะ forte แปลว่าดัง ย่อด้วยตัว f mezzo forte แปลว่าดังปานกลางนะคะ ย่อด้วย mf mezzo piano แปลว่าเบาปานกลาง ดังปานกลางกับเบาปานกลางระดับเสียงต่างกันนะลูก แล้วก็เปียโนย่อด้วยตัว P นะคะ pianissimo PP อะไรอย่างเงี้ย crescendo crescendo แปลว่าค่อยๆดังขึ้น ค่อยๆดังขึ้น ค่อยๆดังขึ้น decrescendo ก็คือดังแล้วก็ค่อยๆเบาลงเบาเบาลงนั่นเองนะคะ ต่อไปกลุ่มที่ 3 นะคะคำศัพท์เป็นกลุ่มที่แสดงความรู้สึก แล้วก็เป็นวิธีการปฏิบัตินะคะ อย่างเช่นคำว่า animato แปลว่าบทเพลงนี้จะต้องมีความสดใส เราต้องบรรเลงด้วยความสดใสร่าเริงนะคะ หรือว่า dolendo เป็นเพลงที่ให้ความรู้สึกที่เศร้านะคะ หรือว่า vivace vivace คือบทแสดงถึงบทเพลงที่ให้ความรู้สึกมีชีวิตชีวานั่นเอง และคำศัพท์กลุ่มสุดท้ายที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้คือ เกี่ยวกับคำศัพท์ทั่วไปเลยที่นักเรียนจะคุ้นหูกันดีอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นคำว่า bland bland ก็คือ ท่อนของการบรรเลงว่าอันนี้ของใคร อันนี้ของใคร coda อันนี้นักเรียนจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว เพราะว่าในโน้ตเพลงที่เราบรรเลงเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีสัญลักษณ์พวกนี้นะคะ coda Da capo นะคะ da capo ก็คือกลับไปย้อนไปต้น เราจะย่อด้วยตัว DC นะคะ หรือว่าคำว่า fine fine ไม่ใช่ fino นะลูก fine คือการจบเพลง ถ้าเด็กนักเรียนเห็นคำว่า fine อยู่ที่ห้องไหนนั่นหมายความว่าเราเล่นจบตัดห้องนั้นเลยนะคะintroduction ก็คือท่อนนำ นะคะ โซโล่ก็คือท่อนที่เขาเดี่ยวบรรเลงเดี่ยวอะค่ะอาจจะเป็นเสียงไวโอลินบรรเลงเดี่ยวขึ้นมาโซโล่หรือเปียโนโซโล่ขึ้นมานั่นเอง
ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราได้ทบทวนภาคทฤษฎีวิชาดนตรีกันไปแล้วนะคะ ต่อไปให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 27 ได้เลยค่ะ หน้า 27 นะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ นักเรียนสามารถกากบาทได้เลย ข้อไหนที่นักเรียนไม่เข้าใจหรือยังมีข้อสงสัยนักเรียนเปิดย้อนกลับไปทบทวนในหน้าเนื้อหาได้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนกากบาทครบ 10 ข้อแล้ว นักเรียนถ่ายรูปส่ง งานมาที่ไลน์กลุ่มของตัวเองนะคะ เดี๋ยวครูจะเข้าไปตรวจเอง 10 ข้อ 10 คะแนนนะคะ ต่อไปเราจะไป พบกับกิจกรรมการบรรเลงดนตรีกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทบทวนโน้ตเพลงรอนโดกันนะลูกนะ เตรียมตัวเลยค่ะ
สำหรับการฝึกเล่นเครื่องคีย์บอร์ด คุณครูขอแนะนำให้เด็กๆ โหลดแอปพลิเคชัน Perfect Piano มาเล่นกันนะคะ สามารถโหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ให้เข้าแอปพลิเคชัน Perfect Piano จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้กดไปที่รูปคีย์บอร์ดค่ะ แล้วให้กดรูป3ขีดด้านบนขวานะคะ ถ้าเป็นระบบ Android ให้กดไปที่คีย์ที่มองเห็นให้เป็นเลข 8 ค่ะ แต่ถ้าเป็นระบบ iOS ให้กดคีย์ที่ปรากฏบนจอให้เป็นเลข 8 เหมือนกันเลยค่ะ
ค่ะ เข้าสู่กิจกรรมการบรรเลงดนตรีกันนะคะ นักเรียนเปิดแอปพลิเคชัน Perfect Piano ขึ้นมาเลยลูกนะแล้ววางมือกันที่ออกเทปที่ 3 โน้ตตัวฟานะคะ เราจะมาทบทวนเพลงรอนโดกัน เมื่อ EP ที่แล้วเนี่ยคุณหนุ่ยสอนจนถึงประทุน2ห้องสุดท้ายกันแล้วใช่ไหมลูก เดี๋ยว EP นี้เราจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มต้นที่ห้องแรกค่ะ ที่ลาซีลาโดเลโดทีโดมีเล่นไปพร้อมๆกันเลยนะลูกนะ 1 2 3 ทีลาซีลาโดเลเลโดทีโดมีฟาฟามีรีมี ทีลาซีลาโด ต่อไปลองว่าลาโดทีบรรทัดที่2นะคะ ลาโดทีลาซอนลาทีลาซอน ลาที ลาซอน ฟีมี ได้ไหมเอ่ย ท่อนฟีมีเนี่ยเราจะ หยุดที่ห้องประทุน1ถูกไหม เสร็จแล้วเราย้อนกลับไปค่ะ ทีลาซีลาโดเหมือนเดิม ไปเล ฟาค่ะ ทีลาซีลาทีลาซีลาโดลาโดทีอีกรอบ ลาซอนลาที ลาซอนลาที ลาซอน ฟีมี ต่อไปรอบที่2เราย้อนกลับมาแล้วเราลงประทุน2ประทุน2ก็ที่ลาสีลาโดเหมือนเดิมย้อนกลับมาอีกทีนึงนะคะทีลาสีลาโดนะลูกนะทีลาสีลาโดเล ฟา ทีลาซี บรรทัดประทุน2เนี่ยโน้ตจะแตกต่างจากประทุน1ตรงท่อนสุดท้ายเราจะร้องว่าลาทีโดทีลานะคะลาทีนิ้วนาง โดนิ้วก้อยทีลา ซีซีก็คือซอนชาร์ปซีลานะคะมีนิ้วโป้งค่ะมีฟาฟานิ้วกลาง เลนิ้วชี้ นิ้วชี้ไขว้นิ้วโป้งค่ะ ขอทบทวนบรรทัดสุดท้ายของเพลงอีกครั้งหนึ่งนะลูกนะลาทีโดทีลาพร้อมกันนะคะ1 2 3ลาทีโดทีลาได้หรือยังคะ ซีลาซีคือซอนชาร์ปนะคะซีลามีนิ้วโป้งมีฟานิ้วชี้เรโด ทีลานิ้วชี้กับนิ้วโป้ง
พอได้ไหมเอ่ย ลาทีโดอีกครั้งหนึ่งกลับไปที่เดิม ลาทีโดใหม่ 1 2 3 ลาทีโดทีลาซีลา มีฟา ฟาเลนิ้วชี้ นิ้วโป้งโด ทีนิ้วชี้ไขว้มา นิ้วโป้ง พอได้ไหมคะ อีกรอบนึงนะคะ ลาทีโดใหม่นะบรรทัดสุดท้ายนะ 1 2 3 ลาทีโดทีลาซี มีนิ้วโป้ง ฟา เล ทีลา นิ้วชี้ นิ้วโป้ง เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นพร้อมเพลงกันนะคะ เตรียมตัวเลยค่ะ ลาทีโด ทีลา ซีลา ที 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 ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณหนุ่ยได้ทบทวนบรรทัดสุดท้ายไปแล้วนะลูกนะ ให้นักเรียนได้ฝึกฝนเด็กๆพอเล่นได้กันแล้วใช่ไหมลูก เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเล่นทั้งเพลงกันเลยนะคะ ทั้งเพลงกันเลยตั้งแต่ห้องที่1บรรทัดที่1บรรทัดที่2เจอประทุน1ย้อนกลับมาหาบรรทัดที่1ใหม่ เล่นบรรทัดที่1แล้วก็บรรทัดที่2ห้องที่8เสร็จกระโดดมาประทุน2ประทุน2ก็คือบรรทัดที่3ถูกไหมคะบรรทัดที่3แล้วก็จบที่บรรทัดที่4แล้วจบเพลงเลย เรามาทบทวนกันช้าๆนะคะ วางมือที่ออกเทปที่3ได้เลยค่ะ พร้อมกันนะลูก1 2 3ทีลาซีลาโดเล ฟา ที ที ลาโดที ลาซอน ลาที ลาซอน ลาที ฟีมีนะ ย้อนกลับ เล ฟา ลาโดทีอีกรอบ ลาซีซอน ลาซอน ลาซอน ฟีมี อาประทุน2เร ฟา ท่อนนี้ลาทีโด ทีลา ซีลา มีฟา เรโด ทีค่ะ พอได้กันไหมเอ่ย อีกรอบหนึ่งทบทวนช้าๆอีกรอบหนึ่งนะคะ พร้อมกัน 1 2 3 ทีลาซีลาโดเร ฟา ฟามีรีมี ทีลาซีลาโด ลาโดที ลาซอน ลาที ลาซอน ลาซอน ฟีมีค่ะ รอบสอง ย้อนกลับไป ฟาค่ะ ลาโดทีอีกรอบ ลาซอน ลาที ลาที ลาซอน ฟี อาประทุนสอง เรค่ะ ฟาลูก ทีลาซี ลาทีโดค่ะ ประทุนสอง ลาทีโดนะ ทีลา ซีลา มีฟา เรโด ควายนิ้วชี้ นิ้วโป้งค่ะ จบเพลงแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นพร้อมเพลงกันนะคะ นักเรียนทบทวนพร้อมๆคุณครูเลยนะลูก เตรียมตัวเลยค่ะค่ะ เร ฟา ลา ลาซอน ปายซอน ฟีมี ย้อน เร ฟาค่ะ ลาโดที ลาซอน ฟีมี ประทุนสองลูก เร ฟา ลาทีโด ทีลา ซีลา ที ตัวค่ะ เร ฟา ลา ลาซอน ปายซอน ฟีมี ย้อน เร ฟาค่ะ ลาโดที ลาซอน ฟีมี ประทุนสองลูก เร ฟา ลาทีโด ทีลา ซีลา ที ตัวค่ะ เร ฟา ลา ลาซอน ไปซอน ฟีมี ย้อน เล ฟาคา ลาโดที ลาซอน ฟีมีปะทุนสองลูก เร ฟา ลาทีโด ทีลา ซีลา ที ค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราได้ไปทบทวนโน้ตเพลงรอนโดกันตั้งแต่ห้องที่ 1 จนถึงห้องสุดท้ายของเพลงเราเล่นจบเพลงกันแล้วนะคะคุณอยู่ในฝากวิธีการบรรเลงในคีย์บอร์ด หรือวิธีการบรรเลงในแอปพลิเคชัน Perfect Piano ไว้ให้เด็กๆฝึกฝนกันนะคะสำหรับนักเรียนที่มีคีย์บอร์ดที่บ้านเนี่ยนักเรียนเล่นในคีย์บอร์ดของตัวเองได้เลย ส่วนนักเรียนที่โหลดแอปพลิเคชัน Perfect Piano มานักเรียนก็ฝึกฝนกันในแอปพลิเคชันได้เลยเหมือนกันนะคะ เพราะว่า EP หน้าเนี่ยคุณหนุ่ยจะ สอบเก็บคะแนนการบรรเลงดนตรีแล้วทั้งหมด 20 คะแนนนะคะ เดี๋ยว EP หน้าเราจะมาคุยกันว่าเราจะสอบกันในลักษณะแบบไหนนะคะ แต่ว่าโน้ตเพลงเนี่ยนักเรียนฝึกฝนกันเอาไว้ก่อน EP นี้เราพอกันแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะลูกนะ สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเล่น Perfect Piano พร้อมกับจังหวะเมโทรนอมกันนะคะ เด็กๆจำปุ่มเมโทรนอมกันได้ไหมคะ จะอยู่ด้านบนซ้ายมือค่ะ คุณครูจะให้เด็กๆได้ฟังเสียงของเมโทรนอมกันนะคะ ก็จะดังแบบนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆน่าจะลืมการตั้งค่ากันไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เรามาตั้งค่าเมโทรนอมกันค่ะ ให้เด็กๆกดไปที่3ขีดด้านบนขวามือ หลังจากนั้นเข้าไปที่การตั้งค่านะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้เด็กๆทำเครื่องหมายถูกตรงคำว่าเครื่องเคาะจังหวะ ให้เป็นสีฟ้าแบบนี้เลยนะคะ และกดเข้าไปที่คำว่าเครื่องเคาะจังหวะ BPM เมื่อเรากดเข้ามาแล้วก็จะเห็นตัวเลขนะคะ ตัวเลขจะแสดงถึงความช้าและความเร็วของจังหวะเมโทรนอมค่ะ ถ้าเราเลื่อนขึ้นไปทางด้านขวามือ ความเร็วก็จะมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเรา เลื่อนลงมาทางด้านซ้ายมือ จังหวะก็จะช้าลงค่ะเด็กๆ สำหรับความเร็วที่เราจะเล่นกันในวันนี้ คุณครูจะให้อยู่ที่ 80 นะคะ หลังจากนั้น เราก็จะกดตกลง และย้อนกลับไปที่หน้าเปียโนค่ะ